รักศรัทธาและรอคอย เลขาธิการนปชณัฐวุฒิใสเกลือครับ แล้วมองดูว่าใส่เสื้อสีอะไร
ครับ ผมเห็นว่าเป็นงานอย่างนี้ร้องเพลงเลยดีกว่านะครับ เหตุอันใดเพราะความรักเธอเริ่มต้น ชายทุกคนอีกไกล เหตุอันใดที่เธอคิดดูหรือไม่ ใจลองบอกตัวเอง อันก็แม้ รักเสียมากมายจะมีชายใดคนได้ดัง เช่นรถเก๋งเธอว่าไว้ใครบ้างจะมีทางเป็นชายของเธอ เธอเห็นใคร ใหญ่ที่ต้องหลอกตัวเอง ใจเธอเองคิดตัวทุกอย่างบางครั้งเธอเต็มใจแต่กลัว เปรียบเธอเป็นคนกลัวฝนที่เย็นช่ำกลัวฝนพรำเธอเปียกปอนไป หากเธอคิด รักที่ชื่นช่ำอย่ามัวทำตัวเองมืดมน อย่ากลัวฝนเพราะฝนนั้นเย็นช่ำอย่ามัวทำตามความคิดเธอ ลองคิดดู ลองหาทางสู้กับ ผมพูดกับพรรคพวกว่าเหมือน3 ทุ่มนะครับ เปียกปอนกันมาแห้งไป ความรักนั้น มั่นใจ ฝากใจให้รักฉันนั้น หากเธอคิด รักที่ชื่นช่ำอย่ามัวทำตัวเองมืดมน อย่ากลัวฝนเพราะฝนนั้นเย็นช่ำอย่ามัวทำตามความคิดเธอ ลองคิดดู ลองหาทางสู้กับฝน ฟ้าใสยังฝนซา กันมา แห้งไป ความรักนั้นต้องมั่นใจ ฝากใจให้รักฉันนั้น หากเธอคิด รักที่ชื่นใจ อย่ามัวทำตัวเองมืดมน เย็น อย่ามัวทำตามความคิดเธอ อันนี้ อย่ามัวทำ อย่ากลัวฝนเพราะฝนนั้นเย็นช่ำ อย่ากลัวฟ้าเพราะฟ้านั้นใจต่ำ พี่น้องที่เคารพครับขณะนี้เวลาตี 3 เศษทหารเริ่มมาแถวประตูน้ำเริ่มเข้าแถวอุเทนถวาย เริ่มมาแถวแถวนี้เรากลับบ้านกันก่อนดีไหมครับ ที่ประตูน้ำหน่วยการหน่วยรักษาความปลอดภัย บอกพี่น้องเราอย่าเพิ่งตกอกตกใจนะครับทหารที่เขามาเนี่ยเขายังไม่ทันทำอะไรเขาจะฟังณัฐวุฒิปราศัยเสร็จก่อน หน่วยรักษาความปลอดภัยของเราตื่นตัว 100% นะครับ แล้วก็ดูความเคลื่อนไหวด้วยสติ อย่าเพิ่งรุกร้อน ใจเย็นๆมืดๆอย่างนี้เนี่ยเขามาแค่โรยๆกำลังไว้ เขาจะเริ่มขั้นตอนการเจรจากับเราตอนใกล้ๆสว่าง โดยอ้างว่า เป็นเรื่องของหลักสากล หลังจากนั้น ก็อาจจะเป็นเรื่องของการขับเคลื่อน เข้ามาขอพื้นที่คืนหรืออะไรก็ตาม แต่ผมยังคิดนะครับท่านที่เคารพว่าถ้าอยู่กันขนาดนี้ แล้วอภิสิทธิ์ยังบอกให้ทหารเข้ามาก็แสดงว่าอภิสิทธิ์ไม่อยากจะอยู่บนผืนแผ่นดินไทย ประเทศไทยใหญ่กว้างครับมีหลายเส้นทางมี76จังหวัด แต่พูดกันให้ชัดครับ ว่าทนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ บอกให้ กำลังทหารเข้ามาเผชิญหน้ากับคนเสื้อแดงในเวลานี้ ในเช้ามืดวันนี้แหละก็ น่าดูชมครับพี่น้องรับรองว่า beautiful ครับ เพราะฉะนั้นสบายๆนะครับ เราก็จะพูดคุยของเราไป ไม่ต้องห่วงครับผมพูดจบก็พอดีครับได้เวลาลงไปบัญชาการสถานการณ์ต่างๆทุกอย่าง จะเรียบร้อย อนาคตของคุณอภิสิทธิ์จะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับเขาตัดสินใจเลือกเองถ้าไม่ประสงค์จะอยู่ในประเทศไทยคนเสื้อแดงก็ยินดีน้อมรับและจัดให้ครับท่านที่เคารพ ก็เตรียมการนะครับตั้งแต่บ่ายๆลูกเมียครอบครัวอยู่ที่ไหนผมว่าหาซื้อตั๋วเครื่องบินเอาไว้เลย บ้านสุขุมวิท 31นี่ถ้าทหารเริ่มเข้าวันนี้ก็อย่าอยู่เลยครับอพยพออกไปก่อน เอากันอย่างนี้แหละครับ พี่น้องที่เคารพครับ สถานการณ์ณขณะเวลานี้เนี่ย ต้องบอกพี่น้องว่ามันเป็นเกมวัดใจครับ ไอ้ที่เป็นกันอยู่เนี่ย อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเขาเดินมาถึงทางตัน ไม่มีทางออกเพราะผมบอกตั้งแต่ 3-4 คืน 5 คืนหลายคืนมาแล้วครับว่าเขาตายไปแล้วทางการเมือง แต่ชะรอยเขาจะเหมือนแม่นาคพระโขนงครับ ตายแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองตายแม่นาคในผูกพันไกลมากไอ้มาร์กในผูกพันกับเก้าอี้ ก็วนเวียนหลอกหลอนเราอยู่นั่น ทีนี้เมื่อมาถึงตรงนี้เนี่ย เขามีอย่างเดียวคือเอาเราออกจากราชประสงค์ การจะเอาเราออกจากราชประสงค์เนี่ย สำหรับอภิสิทธิ์เนี่ย คิดว่ามีวิธีการเดียว คือใช้กำลังตำรวจทหารเข้าปราบปราม ในขณะที่พวกเราอยู่ที่นี่เนี่ยเรานึกในใจว่าทำไมอภิสิทธิ์โง่แบบนี้ ถ้าจะเอาคนเสื้อแดงออกจากราชประสงค์ไม่ต้องใช้ตำรวจทหารเลยครับใช้อภิสิทธิ์คนเดียวประกาศยุบสภาก็ออกทันที นี่นะครับ มันคิดต่างกันอย่างสิ้นเชิงก็ตกลงกันไม่ได้ พอตกลงกันไม่ได้ ก็เลยมีเหตุการณ์แบบเช่นคืนนี้ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะพูดครับ ว่าถ้าเขาทำไม่ได้จัดการไม่ได้เขาก็อยู่ไม่ได้การที่บอกว่าทำไม่ได้จัดการไม่ได้ก็คือเอาเราออกจากนี่ไม่ได้เขาก็อยู่ไม่ได้ก็เลยพยายามลงมือ พยายามเรียกตำรวจ ระดมตำรวจเข้ามา แล้วก็ได้ผลแล้วครับตำรวจที่มาเนี่ยก็มีจิตใจรุกรบ อยากจะมาปกป้องอำนาจให้อภิสิทธิ์เหลือเกินโทรออกมาบอกตั้งแต่ออกจากโรงพักพี่ช่วยหาคนมาสกัดหน่อยตรงไหนก็ได้นิดเดียวเท่านั้นนะผมกลับทันที นี่คนเสื้อแดงหลายจังหวัดในภาคอีสานโมโหตำรวจอยู่นะครับ ถามว่าโมโหทำไมตำรวจไปกดดันอะไรไม่ใช่ครับเขาติดงานธุระยุ่งอยู่ตำรวจไปขอให้ตั้งด่านก็ต้องหยุดงานมาตั้งด่านให้สักพักหนึ่งอีก ที่ปทุมธานีพี่น้องครับโรงกษาปณ์เนี่ย ผมโทรไปโฟนอินปล่อยรถมาสักประมาณ4 ทุ่มกว่า ขบวนรถตั้งลำครับทีแรกก็ตั้งลำพุ่งหน้าเข้ากรุงเทพพี่น้องเราไปดักไว้กลับหลังหันตั้งลำออกไปทางบ้านใครบ้านมันและผมโทรไปโฟนอินปล่อยรถครับ4 ทุ่มกว่าไปหมดแล้วครับ60 คันรถกลับหมดแล้ว แล้วกลับไม่กลับเปล่านะครับพี่น้องเราก็รอบคอบนั่งรถไปเป็นเพื่อนด้วยครับ ป่านนี้แวะกินข้าวต้มกันที่ไหนมั่งก็ไม่รู้เนี่ย ตี 3 กว่าๆสนุกครับคนแสดงเนี่ยแล้วสู้จริงนะครับ เมื่อกี้นี่เองอะเมื่อสักประมาณสักตี 1ได้มั้ง หรือเที่ยงคืนกว่าๆนี่แหละ ยังอยู่นะครับที่โรงกษาป แล้วโทรมาหาผมถามว่าพี่